คิดว่าแรงบันดาลใจนะครับและความคิดสร้างสรรค์คืออะไรสำหรับนักออกแบบที่ดีครับผม
แรงบันดาลใจนะครับ แรงบันดาลใจก็คือผมว่านะ การที่เราเกิดมาครับผม เกิดมาครั้งเดียวตายในครั้งเดียวเนี้ย ผมว่าเราควรจะฝากชื่อหรือว่าฝากอะไรสักอย่างเนี้ยไว้บนโลกเนี้ยครับ
อืม
ผมว่า คือไม่อยากเกิดมาแล้วแบบหายไปเลยครับ อยากจะสร้างผลงานฝากไว้อย่างเงี้ยครับ
อืมครับอ่าแล้วทีนี้มาพูดถึงในเรื่องคติประจำใจแล้วล่ะทุกคนมักจะมีคติประจำใจของตัวเองใช่ไหมครับเวลาทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอ่าอย่างนิวเนี่ยใช้ในการทำงานหรือใช้ในการดำเนินชีวิตคืออะไรครับในคติประจำใจอันนี้ครับ
คือผมจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่แบบมอง มองแค่จุดเดียวอะครับ ผมชอบมองอะไรกว้าง ๆ คือแบบ
อืม
คือถ้ามองอะไรที่จุดเดียวผมก็ทำได้แค่เนี้ย แต่ถ้ามองกว้าง
อืม
ๆ ก็จะเห็นได้ชัด ถ้าผมจะเปรียบเทียบ ก็คือ ถ้าเราเข้าป่าไปอะครับ เราเห็นใบไม้ เราก็เห็นใบไม้แค่ใบเดียว แต่เราไม่เห็นป่า ไม่เห็นต้นไม้ ถ้าเรามองต้นไม้แล้ว เราก็ไม่เห็นป่า เราพยายามมองให้แบบทั่ว ๆ ไปอะครับ มองให้แบบกว้าง
อืม
ๆ เราจะได้เห็นหลาย ๆ อย่าง ผมก็เหมือนการทำงานนะผม ถ้าเราแบบมองแต่ว่างานกราฟิกนะ เราต้องไปทางแค่กราฟิก กราฟิกนะ มันก็ได้แค่กราฟิก ถ้าเรามองให้กว้างกว่านั้น
อืม
กราฟิกมีอะไรบ้าง มีทำเป็นนู่นทำเป็นนี่ คือแบบทำแอนิเมชันก็ได้ ทำอะไรที่แบบหลาย ๆ อย่าง ก็จะ
อืม
ผมว่าก็จะสนุกมากกว่าที่ทำในสิ่ง ส สิ่งเดียว
อืมครับอ่าความฝันของนิวคืออะไรครับและตอนนี้เนี่ยนิวคิดว่าไปถึงจุดไหนของเป้าหมายที่เราได้วางไว้แล้ว
ถ้าเป้าหมายก็คงกำลังเป็นขั้นบันไดอะครับผมว่า ผมคิดว่า ว่าปีแรกอะก็กะจะวาดผลงานให้มากก่อน ปีที่ สอง ก็คือทำความรู้จักให้กับสื่อต่าง ๆ ปีที่ สาม ก็อาจจะทำหนังสืออะครับผม แล้วก็ เมื่อกี้คำถามแรกว่าไรนะครับ
ความฝันครับความฝัน
ความฝันของผม ก็คือผมอะเคยเห็นงานของคนหนึ่ง ไม่ ไม่ใช่ <tsk> ไม่ว่าไต้หวันหรือว่าฮ่องกง เป็นงานของ ชื่อว่า Ding Dong นะครับ คืองานเขาอะสามารถแบบไป
อืม
ไปวางกับป้ายรถเมล์ก็ได้ ไปวางบนตึก บนอะไรก็ได้ คือแบบที่เมืองไทยไม่ค่อยมีครับ ผมอยากให้แบบคาแรกเตอร์ในไทยเนี้ย คือแบบให้มันเห็นชัดมากกว่าเนี้ยครับ ไม่ใช่ว่าแค่เป็นเฉพาะกลุ่มอะ อยากให้แบบเป็นทั่ว
อืม
ๆ ไป อยากให้สังคมไทยยอมรับมากกว่านี้
อืมครับ ทีนี้มาถามถึงนักแบบอ่านักออกแบบกราฟิกในดวงใจของนิวครับอืม
นักออกแบบในดวงใจ
อ่ามันต้องมีมีไหมมีมี
มี มีครับผม แต่อาจจะไม่ใช่เป็นนักออกแบบกราฟิก อาจจะเป็นพวกนักวาดภาพประกอบอะครับผม
อืม
ก็อย่างพี่ตั้ม วิศุทธิ์นะ ผมก็ชอบ
ครับ
ถ้าอย่างคนต่างประเทศก็อย่างวันวานนะครับผม วันวานคือเป็นคนไต้หวันมั้งครับ ที่เป็นเขียนเกี่ยวกับการ์ตูนที่เกี่ยวกับชีวิตจริงของเขา
อืม
แล้วก็ยังมี Ding Dong มี แล้วก็พี่คนนี้ผมชอบมาก พี่ต่าย พี่ต่ายขายหัวเราะครับ อันนี้ผมเพิ่งไปเจอมาเมื่องานสัปดาห์หนังสือแบบ
อืม
โอ้โฮ ผมดีใจมากก็ได้ถ่ายรูป
อืม
ชอบมาก แล้วก็ยังมีเพื่อน ๆ อีกหลายคนที่ผมชื่นชอบนะครับ ก็ยังมี ลาปุย มีแชมป์ มีปาลี่ มีหูยาว
อืม
มีอะไรอีกหลาย ๆ คนครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองไปดูในโป ในงาน ใน ในหนังสือแล้วกันนะครับว่ามีใครบ้าง
อืมครับผม
ครับผม
อะไรคือสิ่งสำคัญในการเป็นนักออกแบบที่ดีครับผม
อะไรคือความ สำคัญในการเป็นนักออกแบบที่ดี คือผมว่าการมีวินัยครับ การตรงต่อเวลา
อืม
แล้วก็การที่แบบไม่อยู่ ไม่อยู่กับที่ ไม่ย่ำอยู่กับที่ พยายามแบบเดินไปข้างหน้า ไปข้างหน้า ความรู้สึกว่ายังไม่อิ่มตัวครับผม ถ้ารุ เรารู้สึกว่าอิ่มตัวเมื่อไหร่แล้วอะ เราก็อยู่แค่ตรงนั้นนะครับ
อืม
เราควรจะเดินไปหาสิ่งใหม่ ๆ เข้าไป คือผมอะเคยทำงานครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันอิ่มตัวแล้วนะ คือวาดแต่โปสการ์ด โปสการ์ด โปสการ์ด อย่างเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันเริ่มเบื่อแล้ว เราทำไงดีให้มันรู้สึกว่ามันไม่เบื่อ ผมเลยคิดว่า เออ เราลองทำในด้านอื่นสิ แอนิเมชันก็ได้ ผมลองทำดู เฮ้ย สนุกนะ พอแอนิ แอนิเมชันเสร็จปุ๊บ อะ ลองวาดเป็นการ์ตูน การ์ตูนแบบเป็นการ์ตูนไดอารี หรือไม่ก็ลองแบบ หรือว่าเราไปร้านอาหารเนี้ย เราก็วาดการ์ตูน วาดกับร้านอาหาร เงี้ย พอเรามีแบบหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ย เวลาเราจะทำงานปุ๊บ เราก็จิ้มได้เลยครับว่า เออ ครั้งนี้นะเราจะทำแอนิเมชันนะ ครั้งนี้จะวาด วาดภาพประกอบนะ จะวาดโปสการ์ดนะ คือผมว่าอย่างงั้นจะดีกว่า มันจะได้รู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อครับผม หาหลาย ๆ ทาง
ครับทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับผม
มีอะไรอยากจะฝากไปถึงแฟนๆ Undomag แล้วก็แฟนๆ Hippo Design บ้างครับผม
ถ้าแฟน ๆ Undomag ก็ขอฝากผลงาน Hippo Design ไว้ด้วยนะครับผม แล้วส่วนสำหรับแฟน ๆ Hippo ก็ ผมก็อยากขอบคุณมาก ๆ ถ้าไม่มีแฟน ๆ Hippo ผมก็อาจจะไม่รู้จะวาดไปทำไม ผมว่าแฟน ๆ Hippo เป็นอะไรที่แบบเป็นจุดขับ เป็นแรงขับเคลื่อนให้ผมในการที่วาดงานต่อไปครับผม ผมต้องขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณอย่างใจจริงมาก ๆ ครับ